โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เป็นโครงการที่มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาส่งเสริมศักยภาพและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในระยะ สิบ ปี ตามแผนพัฒนาโครงการดังนี้ หนึ่ง เป้าหมาย พัฒนาคุณภาพวิทยาศาสตร์ศึกษาด้านสมรรถนะนักเรียน สิบ เครือข่าย ร่วมมือพัฒนาคุณภาพวิทยาศาสตร์พลังสิบ สิบ ยกกำลังสอง โรงเรียนศูนย์ ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อย โรงเรียน ระดับมัธยมศึกษา หนึ่งร้อย โรงเรียน สิบ ยกกำลังสาม โรงเรียนพันธมิตร ระดับประถมศึกษา หนึ่งพัน โรงเรียน ระดับมัธยมศึกษา หนึ่งพัน โรงเรียน สิบ ยกกำลังสี่ ครูพัฒนา พัฒนาครูกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อปี ให้มีคุณภาพและศักยภาพ สิบ ยกกำลังห้า High Competency Student พัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะสูงมากกว่า หนึ่งแสน คนต่อปี ต่อระดับชั้น โดยโครงการมุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญ อันหนึ่งของการศึกษาไทยคือ ขาดแคลนบุคลากรที่มีศักยภาพ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จึงมีการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอน ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีใหม่ โดยนักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติมากขึ้น ทำให้ได้เรียนรู้กิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ คิดแก้ปัญหา และการคิดอย่างสร้างสรรค์ เน้นกรอบการจัดหลักสูตรตามรูปแบบ S Science T Technology E Engineering A Art M Mathematics คือ เน้นการจัดการเรียนรู้บูรณาการ ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาหรือปรับปรุงสภาพแวดล้อม ทรัพยากร และกระบวนการทำงาน สร้างความยั่งยืนให้ชุมชน สังคม และประเทศ เป็นวัตกรที่ธำรงไว้ซึ่งคุณธรรม วัฒนธรรม ประเพณี และรากเหง้าของประเทศ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระยะเวลา สิบ ปี เพื่อพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีความสนใจพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ คณะรัฐมนตรีจึงได้อนุมัติให้มีโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โดยโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ แนวทางการดำเนินงานเครือข่ายความร่วมมือประกอบด้วย หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สอง สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สี่ สำนักงานที่ประชุมอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏ แนวทางการดำเนินโครงการ หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพบุคลากร โดยจัดฝึกอบรมให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และครูผู้สอน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ สาม จัดทำแผนการดำเนินงานของโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ สี่ เข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้า อบรมครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปีละสองครั้ง โดยจัดอบรมในช่วงปิดภาคเรียน หก รับสมัครนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เพื่อเข้าร่วมโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ศึกษาหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบ และจัดทำหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบของสถานศึกษา แปด ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิผลตามเป้าหมายของหลักสูตร เก้า รับสมัครโรงเรียนเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ จำนวน สิบ โรงเรียนเครือข่าย เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สิบ จัดทำแผนการดำเนินงานของโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังสิบ สิบเอ็ด ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนการดำเนินงาน โรงเรียนศูนย์เครือข่ายจำนวน สิบ โรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านอูบมุงแก้งเกลี้ยง สอง โรงเรียนบ้านบาก สาม โรงเรียนบ้านนาแมด สี่ โรงเรียนบ้านโศกชัน ห้า โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล หก โรงเรียนบ้านนาชุม เจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านข้าวปุ้นศาสนานุเคราะห์ แปด โรงเรียนพระอบนนครหนึ่ง เก้า โรงเรียนบ้านบกหนองทันน้ำ และ สิบ โรงเรียนบ้านคอนสาย